สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ ซีครับโซนของเล่นครับ
โซนของเล่นนะครับ วันนี้เรามาโซนของเล่นกัน พี่นาวา พานำไปเลยครับ ไปแลกเงินกันไปครับ
ครับ
ไปแลกเงินตรงไหน จุดแลกเงินมีไหน ครับ ไหนดูครับ ได้เหรียญมาแล้ว อ๋อ นี่มันได้เหรียญ10ปกติใช่ไหมครับ จะเล่นอะไรกันอันดับแรก
เกมแรกที่เราจะเล่น
ฮะ
ครับเกมแรกครับ
โอ้โห เอา ได้ไหม เอาตัวต่อไปตัวต่อไปได้อะไรครับ
เต้นเชือกการครับ พี่ฉลามพี่ฉลามใจโอ้ยมาเลย เนี่ยไอ้กด มันแข็งมากเลยอะ
มันตัวใหญ่ป่ะ
ครับแข็งมากอันนี้มันลื่นอันนี้มัน
โอ้ มันไม่มาเลยใช่ไหม
แข็งมากเลย
โอ้
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายหมดแล้วใช่ไหมครับ โอเค ไปเล่นอย่างอื่นต่อครับ จะชุดวาดต่อป่ะครับ
ไอ้ก็มาหยอดเหรียญดิ เอาอันนี้เหรอ ไม่ใช่เหรียญเดียวเล่นด้วยกัน ช่วยกันนะครับ
ช่วยกันเล่นป่ะ โอ้ ไม่ลงเลยยังไง ฮะ
เดี๋ยวเลือกเองอันนี้
โอ้เกมต่อมาเป็นเกมยิงปืนใช่ไหมครับ โอ้ ตะลุยเกมยิงปืนแล้วนะครับ เกมสุดท้ายแล้วนะครับเลือกเกมสุดท้ายแล้วนะครับ จะเล่นอะไรครับ
อันนี้ไหม ตัวนี้ครับ
เล่นอันนี้ โอเค เกมฟุตบอลครับ
ขยับ หยอดแล้วนะลอย
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด โอเคหยอดเหรียญนะครับ
เกมไปปีนะ
โอ้โหตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหมครับ แมนซิตี้พบกับลิเวอร์พูลนะครับ ใช่ไหม โอ้โหตั้งใจกันมากเลยครับ
นั่นเดี๋ยว อันนี้ ตัวโอยิงแล้ว
ตอนนี้ผ่านไป 14 นาทีแล้วนะครับ ยังเสมอ 0-0 อยู่นะครับ ซิตี้กับลิเวอร์พูลตอนนี้ซิตี้บุกไปแล้วครับ โอ้ย เกือบยิงสกัดใจ ใจดิเลี้ยวไปดิ ใจดิ
โอ้โห
โอเคนะครับ วันนี้จบคลิปการมาเที่ยว ของเล่นเล่นของเล่นนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบายครับ